รายได้สูงสุดที่เคยทำได้ประมาณ 100,000 บาทค่ะ บางคนเขาก็จะเหมือนแบบไม่เอาไข่ไม่เอาผักอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องทำตาม request ของลูกค้า สนุกมากกว่าค่ะที่ได้ลองทำแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบเหมือนเป็นความชอบที่มันหาเงินได้ค่ะ ค่ะชื่อจ๋านะคะจรัสรวี วิญญูวัฒนะค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์เคสดินไทยเห็นแล้วหิวค่ะ ดินไทยก็จะเป็นดินเหมือนเป็นดินหัตถกรรม เราก็จะเอามาปั้นเป็นรูปทรงผสมสี แล้วก็เคลือบด้วยเรซินอีกทีเพื่อให้งานแข็งแรงทำมาประมาณ 6 ปีแล้วค่ะทำตั้งแต่มัธยมเลยค่ะ แล้วก็เริ่มหาจุดขายมาเรื่อยๆ หลักๆ คือจะปั้นเป็นอาหารไทยขนมไทยค่ะ ปัจจุบันมีประมาณ 10 กว่าลายได้ค่ะ หลักๆที่ขายดีลูกค้าชอบก็จะเป็นลายกุ้งดองน้ำปลากะเพราค่ะ พวกกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูชิ้น ผัดไทย แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยว จุดขายของร้านก็คือลูกค้าสามารถ request ลายเองได้ค่ะว่าชอบเมนูไหน บางคนเขาก็จะเหมือนแบบไม่เอาไข่ไม่เอาผักอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องทำตาม request ของลูกค้า ระยะเวลาในการทำออเดอร์รวมๆประมาณ 15 วัน ราคาต่อชิ้นจะ 370 บาทค่ะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งทำเคสที่ไม่มีในร้านเลยก็จะ 390 บาท ทุกชิ้นที่เราทำนะคะ เราจะเริ่มปั้นใหม่หมดทุกชิ้นตั้งแต่เม็ดข้าวเม็ดพริกทุกอย่างเลยค่ะ รายได้สูงสุดที่เคยทำได้ประมาณ 100,000 บาทค่ะ แต่ว่ารายได้โดยเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณหลักหมื่นค่ะ ช่องทางหลักๆที่โปรโมทนะคะก็จะเป็น TikTok ค่ะ ปัจจุบันยอดผู้ติดตาม 300,000 คน จะมีคลิปที่ mass ที่สุดเป็นเคสกุ้งดองน้ำปลายอดวิว 11 ล้านวิวค่ะ ปัจจัยที่ทำให้คลิป mass สำหรับหนูคิดว่าเหมือนเราตามกระแสได้ทันค่ะ แล้วก็เป็นลายที่ลูกค้าไม่ค่อยหาได้เจอจากร้านอื่น TikTok เป็นอีกช่องทางที่คนเข้าถึงได้ง่ายค่ะ แล้วก็เวลาเราผลิตคลิปออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถบูมได้ค่อนข้างไว แต่ว่าเราก็ต้องจับเป็นกระแสคนที่เขากำลังสนใจเขาสนใจอะไร แล้วก็ต้องผลิตคลิปออกมาให้ทัน อย่างเจอคลิปคลิปหนึ่งเงี้ยค่ะ พอเห็นว่ามันสามารถปั้นได้เราก็ลุกขึ้นไปทำงานเลย แล้วก็อัดคลิปเลย ลูกค้าที่เข้ามาซื้อก็จะมีตั้งแต่เด็กมัธยมเด็กวัยรุ่นค่ะ แล้วก็จนไปถึงวัยทำงาน แล้วก็จะมีเป็นชาวต่างชาติก็มี การทำงานคนเดียวจบงานคนเดียวก็จะค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเหมือนเราต้องดูแลคนเดียวทุกขั้นตอนให้ทันที่ลูกค้าต้องการ ในมุมกลับกันค่ะ ก็เหมือนเราได้ดูแลทุกขั้นตอนให้เป็นเหมือนที่เราต้องการ แล้วก็ให้มันมีประสิทธิภาพมากด้วย เหมือนเราได้ ฝึกความอดทนค่ะ แล้วก็ฝึกความรับผิดชอบด้วย เหมือนเราต้องจัดการออเดอร์ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการแพ็คของทำให้เรามีประสบการณ์ในการขายของ ในอนาคตก็อาจจะเปิดเป็นคอร์สค่ะ สอนปั้น แล้วก็เหมือนอาจจะขยายกิจการเนี้ยอาจจะมีหน้าร้านให้ลูกค้ามาเวิร์กช็อปกัน เพราะเหมือนช่วงนี้เหมือนเขามีร้านให้ลูกค้ามาเวิร์กช็อปแล้วเหมือนก็เป็นการโปรโมทสินค้าของเราไปด้วยค่ะ แล้วก็ให้ลูกค้ามาร่วมสนุกกันด้วย รู้สึกเหมือนสนุกมากกว่าค่ะที่ได้ลองทำแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ชอบเงี้ยค่ะ พอเหมือนมันได้ทำสิ่งที่ชอบมันก็จะมีไอเดียแตกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็ถ้าจะให้แนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ ที่อยากจะลองทำธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ ก็คือเริ่มหาก่อนว่าเราชอบอะไรค่ะ แล้วก็ลงมือทำถ้าเรากลัวมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จสักที เหมือนหนูเรียนออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ออกมา แล้วก็เหมือนขายได้จริง ก็เหมือนเป็นความชอบที่มันหาเงินได้